สูตรทำกระเทียมเขียว ดองได้เขียวแบบนี้ 100% เลยนะคะ ใครที่เคยทำมาหลายสูตรแล้วไม่เขียวเลยนะคะ มาดูวิธีนี้ ใครทำก็เขียวทุกคนแน่ๆค่ะ รับรอง 100% แน่นอน ดองไว้แค่ 2 วันนะคะ เขียวขนาดนี้เลยนะคะทุกคน วิธีดองกระเทียมเขียวนะคะ นำกระเทียมนะคะมาแกะกลีบออกนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ แช่ไว้ในน้ำประมาณ 5 นาที เพื่อจะง่ายในการปอกเปลือกกระเทียมออกนะคะทุกคน แช่ในน้ำเปล่าเลยนะคะ 5 นาที พอประมาณนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะปอกง่ายมาก ให้เราตัดหัวตัดท้ายนะคะ ลอกเปลือกออกง่ายมากเลยทุกคน ก็ปอกเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปพักไว้นะคะทุกคน หัวใหญ่เลยนะคะ ใครชอบหัวใหญ่ๆ เอามาดองนะคะ อร่อยมากทุกคนจะบอก นี่เลยนะคะทุกคน เมื่อเราปอกเสร็จแล้วนะคะ กระเทียมของเราก็จะได้ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วให้เรานำเกลือนะคะ เกลือแกงของเรานี่แหละค่ะ มาโรยนะคะ ใส่ไปเยอะหน่อยนะคะทุกคน ใส่เพิ่มอีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะคะ ให้เราขยำแบบนี้เลยนะคะ ขยำแดงหน่อยนะคะทุกคน เพื่อให้เกลือเขาจะได้แบบว่า เสียดสีนะคะ กับกระเทียมให้เขาเกิดแผลเกิดรอยนะคะทุกคน ก็จะถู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 แบบนี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยให้เขาแบบเข้าทุกซอกทุกมุมของกระเทียมเลย เมื่อเราคลุกเคล้าแล้วนะคะ ให้เรานำมาใส่ในขวดแก้วนะคะทุกคน แนะนำให้เป็นขวดแก้วนะคะ ถ้าขวดพลาสติกอาจจะไม่เขียว ต้องเป็นขวดแก้วเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ เราใช้ยี่ห้อนี้นะคะทุกคน หรือว่าใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ก็ใส่ลงไปให้ท่วมกระเทียมเลยนะคะทุกคน ใส่ลงไปเพียวๆเลยนะคะ ประมาณนี้เลยเต็มแล้วนะคะทุกคน ก็ใส่พอเต็มนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลกรวดนะคะทุกคน ใครชอบรสหวานหน่อยก็ใส่ลงไปเยอะหน่อยนะคะ ก็จะปิดฝาไว้ให้แน่นนะคะทุกคน ก็ได้ประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วกระเทียมเรา แล้วก็นำไปไว้ในที่มืดนะคะ เราจะใส่กล่องกระดาษเนี่ยนะคะ เราทำแค่3กระปุกนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ปิดไว้ แล้วก็เอาไปไว้ในที่มืดนะคะทุกคน ห้ามโดนแสงนะคะ ห้ามเปิดเลยนะคะ 1-2 วันเนี่ยไม่เปิดเลย วันที่2นะคะ มาดู วันที่2เองนะคะทุกคน เนี่ยเขียว เขียวแล้วทุกคน เคยทำมาหลายสูตรแล้วไม่เขียวลองวิธีนี้นะคะ เขียวแน่นอน 100% จริงๆทุกคน แค่2วันนะคะทุกคน เดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง แค่2วันนะคะ สีเขียวมรกตแล้ว ถ้าลองประมาณ5วันน่าจะโอเคนะคะทุกคน อันนี้2วัน แค่2วันก็น่าทานมากๆแล้วนะคะทุกคนสำหรับกระเทียมนะคะ ประโยชน์ของเขาก็มีมากมายเลยใครที่ กินกระเทียมอยู่เป็นประจำนะคะ แต่ว่า ไม่ชอบรสเผ็ดมากนะคะ ก็ลองใช้วิธีดองกระเทียมนะคะ กระเทียมเขียวน่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน แต่ก็รสชาติดีมากๆ ถ้า2วันนี้นะคะ รสชาติเขาก็ จะมีความเผ็ดอยู่นะคะ ยังมีความเผ็ดอยู่แต่ไม่มากเท่า กินสดๆนะคะ แล้วก็จะมีความแบบ เปรี้ยวอมหวานนะคะ ทุกคน แล้วก็กรึบๆอร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคน ลองทำทานนะคะ กระเทียมเขียวอร่อยและมีประโยชน์